ไปสอบที่หอวังกับเตรียมอุดมพัฒนารัชดาค่ะ รวมทั้งหมดเต็ม100ได้ 80 หอวังได้อันดับที่ 33 ค่ะ เด็กหญิงณนิชาโพชัย ชื่อเล่นชื่อนิชานะคะ หนูสมัครไปเป็นคอร์ส Speed Up พอได้เริ่มเรียนก็ได้เข้าใจบทเรียนมากขึ้น คุณครูเขาก็สอนได้ละเอียดค่ะ friendly กับเด็กมาก เนื้อหาที่คุณครูสอนก็ได้เอาไปใช้ในห้องสอบเยอะมากค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง พอเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นค่ะ อยู่ที่โรงเรียนหนูเป็นคนที่คณิตศาสตร์คืออ่อนมากๆ มันยังไม่พร้อมแล้วเวลาเข้าไปทำข้อสอบก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะแต่พอเริ่มได้มาเรียนแล้วไปสอบจริงๆ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วข้อไหนที่ไม่ได้ก็ตัด choice ได้ดีขึ้นค่ะ เรียนแล้วมันมีความมั่นใจขึ้นมาประมาณ 90%โรงเรียนหนูวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันสามารถเอาไป apply ได้แล้วภาษาไทยอ่ะเป็นภาษาของพวกเราอยู่แล้ว มันก็จะทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้น แล้วเวลาไปสอบค่ะมันก็จะสามารถเอาไปแปลได้ มันก็จะทำได้ดีขึ้น ไปสอบที่หอวังกับเตรียมอุดมพัฒนารัชดาค่ะ เตรียมพัฒน์หนูสอบเป็นรอบ EP ค่ะ อังกฤษเต็ม 40 ได้ 28 วิทยาศาสตร์เต็ม 25 ได้ 23 คณิตศาสตร์เต็ม 25 เหมือนกันก็ได้ 19 ส่วนสัมภาษณ์ของภาษาอังกฤษเต็ม 10 ได้ 10 รวมทั้งหมดเต็ม 100 ได้ 80 หอวังหนูอยู่ในเขตหนูได้อันดับที่ 33 ค่ะ พอจบป.5 ก็น่าจะควรเริ่มอ่านหนังสือแล้ว คิดว่าเวลามันเยอะ แต่ว่าพอมาเริ่มอ่านจริงๆแล้วมันแบบแป๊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 บแล้วก็สอบเลย เริ่มอ่านจะดีกว่า คณิตศาสตร์ของครูน้ำดีมากๆ เพราะว่ามีทริคในการทำข้อสอบ แล้วก็สอนได้ละเอียดค่ะ ส่วนครูออนก็คล้ายๆกันค่ะ สอนได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็รายละเอียดก็คือเยอะมาก
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together